B&B Accessories xenon คลองถมเซ็นเตอร์นะครับ คลิปรีวิวไฟท้ายนะครับ Revo ปี สองพันสิบหก นะครับ งานตัวนี้เราเข้ามาแล้วครับ เป็นตัวไฟท้าย Smoke เป็นตัวไฟเลี้ยววิ่งนะครับ ใส่ได้ตั้งแต่ปี สิบหก จนถึงรุ่นปัจจุบันนะครับ เดี๋ยวเรามารีวิวดูไฟกันนะครับ เริ่มจากไฟหรี่นะครับ ตัวนี้เป็นไฟหรี่ แอล อี ดี นะครับ เป็นเส้นบาร์แบบนี้นะครับ ไฟหรี่จะกินมาถึงตรงมุมนี้ด้วยนะครับ ที่มุมนี้จะมีไฟด้วยนะครับ ที่คลิปตัวนี้นะครับ เป็นคลิปลู่ลมนะครับ แล้วก็ต่อไปเลยนะครับ ต่อไปจะเป็นไฟเลี้ยวนะครับ แบบ Sequential Light นะครับ ที่เป็นไฟเลี้ยววิ่งแบบนี้นะครับ อ่า ต่อไปเลยครับ ต่อไปจะเป็นไฟเบรกนะครับ อันนี้ไฟเบรกสีแดงนะครับ อ่า เบรก แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็จะเป็นไฟถอยนะครับ สีขาว แอล อี ดี แบบนี้นะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจติดต่อ B&B Accessories xenon คลองถมเซ็นเตอร์ได้นะครับ ให้ลูกค้าดูชิ้นงานอีกทีตอนไม่เปิดไฟนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้รุ่นปลั๊กตรงนะครับ เสียบปลั๊กแล้วก็ใช้งานได้เลยนะครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ B&B ที่หน้าเพจ Facebook และที่ช่อง YouTube Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ